ซึ่งถือเป็น โอกาสที่ดี ซึ่งในวันนี้ กิจกรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในวิหารหลวงของวัดวังหม้อ ตั้งแต่ช่วงพิธีขั้นตอนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจนถึงพิธี ถวายองค์กฐิน ท่านสาธุชนที่นั่งอยู่ด้านนอกบริเวณใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ก็จะได้เห็นภาพทุกอย่างครับท่านผู้ใหญ่ครับ เพราะในวันนี้เรามีการบันทึกและไลฟ์สดซึ่งมี ทีวีจอแบนหกสิบนิ้วนะครับอยู่ใต้ต้นมะพร้าว เพื่อที่จะให้เห็นกิจกรรมทั้งหมดภายในบริเวณงานนะครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับทางเจ้าหน้าที่ นะครับ ทุกท่าน